ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เล่าไปเรื่อยนะครับผมอยู่กับผมวานะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กับนิยายเรื่องจอมราชันย์แห่งสมรภูมินะครับ ก็จะเป็น EP ที่ 141 แล้วนะครับ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ โดยตอนนี้นะฮะมีชื่อตอนว่าความโกลาหลตอนที่ 1 นะครับ กองกำลังทหารของตระกูลคอมมานด์ทั้งหมดมีประมาณ 3,000 นาย ตัวเลขของพวกมันไม่สามารถเปรียบเทียบได้กับกิลด์สุริยัน แต่พวกมันใช้บางวิธีทำให้สามารถสร้างฐานอยู่บนห้องสมุดลอยฟ้าได้อย่างมั่นคง จากตำแหน่งทางภูมิศาสตร์และกลยุทธ์ต่างๆทำให้พวกมันได้รับชัยชนะเหนือกิลด์สุริยันในการทำสงครามครั้งแรก เราทำลายอาคมได้ทั้งหมด 5 จุดแล้ว ที่เหลือก็คือส่วนที่อยู่ในห้องสมุดลอยฟ้า แผนการของมูยองบรรลุได้อย่างง่ายดาย เมื่อใช้ฮยองบิดเข้าช่วย เขาก็ค้นพบตำแหน่งของอาคมตัวสุดท้ายและทำลายมันลง ภารกิจประสบความสำเร็จ ฮยองบิดดำเนินการตามคำสั่งของมูยองได้อย่างยอดเยี่ยม อย่างไรก็ตามนั่นเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น ตึง การทดสอบของปีศาจนภาได้เริ่มขึ้นแล้ว เกรซิตี้และปราสาทกษัตริย์โบราณไม่สามารถเข้าถึงได้อีกต่อไป ปีศาจนภากำลังกระหายเลือด จงเสร็จสิ้นการทดสอบทั้งหมด ถ้าคุณประสบความสำเร็จของรางวัลจะได้รับตามผลงานของคุณ ถ้าคุณล้มเหลวปีศาจนภาจะได้รับการฟื้นคืนชีพ ขีดจำกัดของเวลาคือ 1,000 ชั่วโมง จำนวนผู้เข้าร่วมคือ 875,449 คน ดาวหางสีแดงพุ่งลงมา โลกเต็มไปด้วยเฉดแสงสีเดียวกัน และในขณะนั้นคลื่นโลหิตก็ไหลทะลักเข้าสู่ทุกหนแห่ง การทดสอบของปีศาจนภาอย่างนั้นเหรอ ปีศาจนภามันคืออะไรกันเนี่ย นี่มันเรื่องบ้าบออะไรกัน ฉันไม่รู้ว่าตอนนี้มันกำลังเกิดอะไรขึ้น เหล่าผู้คนในเมืองต่างอยู่ในอาการตกใจ กลุ่มชนชั้นสูงของกิลด์สุริยันก็ไม่ต่างกัน อย่างไรก็ตาม นี่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางว่าเป็นสถานการณ์พิเศษ โลกใบที่พวกเขาเห็นกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ตึง ตึง สิ่งแรกที่เปลี่ยนไปคือบ้านของพวกเขา บ้านทุกหลังและแม้กระทั่งปราสาท มีแขน ขางอกออกมาและกลายเป็น monster และสำหรับคนที่อยู่ด้านใน แม้กระทั่งมูยองก็ไม่มีทางเลือก นอกจากจะพาตัวเฉพาะบุคคลสำคัญเพื่อทำการหลบหนีเท่านั้น การตกแต่งภายในของบ้านที่ถูกมองว่าเป็นการออกแบบเพื่อความสะดวกสบายในอดีต พวกมันไม่ต่างอะไรจากท้องของสัตว์ประหลาดในตอนนี้ เป็นเพราะกรดเข้มข้นได้ละลายและกัดกร่อนทุกสิ่งทุกอย่างให้ไหลออกสู่สภาพแวดล้อมด้านนอก ตึง monster กฎของวงตระกูลได้ปรากฏ กฎของวงตระกูลจะโจมตีทุกอย่างที่เคลื่อนไหว โค่นล้มกฎของวงตระกูลและรวบรวมแก่นแท้ 20 ชิ้น มูยอง เกิดอะไรขึ้น ไฮซินตกใจอย่างหนัก ถึงผมของเธอจะพันกันจากการเพิ่งตื่นนอนแต่สายตาของเธอนั้นชัดเจนในตอนนี้ นี่เป็นสถานการณ์ที่เร่งด่วน คุณต้องเก็บตาประทับทั้งหมดออกมา และรีบหลบหนีไป ฉันเข้าใจแล้ว รอแป๊บหนึ่งนะ เราไม่มีเวลาแล้ว ไอ้ มูยองอุ้มไฮซินพาดไว้บนบ่า ก่อนจะเดินตรงไปยังที่เก็บซ่อนตราประทับทั้งหมด เขาอัดพลังทำลายเวทป้องกัน ก่อนจะเก็บตาประทับออกมาและหลบหนีออกจากตัวปราสาท แน่นอนว่าปราสาทได้กลายเป็น monster ขนาดใหญ่ไปแล้ว โชคดีที่สมาชิกของกิลด์สุริยันส่วนใหญ่ประสบความสำเร็จในการหลบหนี เลดี้ไฮซิน ผู้บัญชาการทหารสูงสุด พวกเขามุ่งเข้ามาหามูยองด้วยความเร่งรีบ แน่นอนว่าพวกเขาเป็นคนจำนวนจำกัดที่จงรักภักดีต่อมูยองในระดับหนึ่ง มีเพียงไม่กี่คนในกิลด์สุริยันที่ยอมติดตามมูยอง ซุม มูยองนำดาบแห่งความโกรธเกรี้ยวออกมา น้ำแข็งสีขาวบริสุทธิ์กระจายออกมาจากร่างของเขา เมื่อเห็นดังนั้น ไฮซินก็ขมวดคิ้วขึ้น ไม่นะ มูยอง จากนี้ไป ผมจำเป็นต้องทำลายปราสาท มูยองพูดอย่างเย็นชา อันตรายจะลดลง เมื่อปราสาทหลักของกิลด์สุริยันซึ่งมีโครงสร้างขนาดใหญ่ถูกกำจัด และบางทีพวกเขาอาจได้รับสิ่งที่เรียกว่าแก่นแท้ ตุมตุม เพียงแค่มันเดินก็เพียงพอแล้วที่จะสังหารผู้คนตามข้อความเขียนไว้ monster ที่เรียกว่ากฎของวงตระกูลจะโจมตีทุกอย่างที่เคลื่อนไหว ถ้าคุณอยู่นิ่งๆ คุณจะไม่ถูกทำร้าย ตามข้อมูลบอกไว้ว่ามันจะโจมตีเฉพาะสิ่งที่เคลื่อนไหวเท่านั้น หลายครั้งที่การอยู่เฉยๆ เพื่อรอคอยศัตรูของคุณคือทางเลือกที่ดีที่สุด ก่อนอื่นเราต้องตรวจสอบสถานการณ์ก่อน แต่ละคนต่างมาพร้อมกับวิธีแก้ปัญหาของตนเองนะฮะ ทุกคนไม่เต็มใจที่จะออกหน้ารับความเสี่ยงในสถานการณ์ฉุกเฉินเช่นนี้ นั่นคือสิ่งแรกที่มันระบุไว้ คำพูดของพวกเขาไม่ผิดอย่างแน่นอน แต่ก็ไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องนัก ถ้าอย่างนั้นสิ่งที่เป็นการทดสอบคือ ถูกต้อง มูยองก็ทราบเรื่องนี้ ในอดีตหลังจากภัยพิบัติครั้งใหญ่ เมื่อมูลได้สร้างศาสนจักรปีศาจนภา และเริ่มทำสงครามกับนครศักดิ์สิทธิ์มูลาลัน เขาได้พูดถึงเรื่องนี้เป็นพิเศษ เฉพาะผู้ที่เอาชนะการทดสอบของปีศาจนภาเท่านั้นจึงจะมีคุณสมบัติเพียงพอที่จะเผชิญหน้ากับปีศาจนภา ในเวลานั้นเขาไม่ได้คิดว่ามันเป็นการทดสอบจริงๆ หลายคนตีความหมายว่ามันเป็นเพียงช่วงความรุ่งโรจน์และความเสื่อมถอยของชีวิต มูยองก็เป็นหนึ่งที่มีความคิดเช่นนั้น อย่างไรก็ตาม ในเวลานั้นสิ่งพวกนี้ไม่ได้เกิดขึ้น นี่เป็นความจริงแท้แน่นอน ถ้าการทดสอบของปีศาจนภาเกิดขึ้น ทำไมเขาถึงไม่ทำมันในอดีตล่ะ ในทางกลับกัน เหตุใดมันจึงเกิดขึ้นในตอนนี้ เห็นได้ชัดว่ามีบางอย่างที่มูยองเองก็ไม่รู้ หรือว่าตำแหน่งที่ดีที่สุดในการรุกฆาตคือพื้นที่บริเวณนี้ กำแพงของห้องสมุดลอยฟ้ากำลังงนเงิน มันคือกำแพงสีฟ้าขนาดใหญ่ที่พัฒนาขึ้นรอบๆห้องสมุดลอยฟ้า ดูเหมือนว่าบางทีปีศาจนภาจะฟื้นคืนชีพจากมัน เนื่องจากกำแพงเปล่งแสงจ้าจนไม่สามารถมองเห็นองค์ประกอบได้ ถ้าเช่นนั้นมูยองก็ตัดสินใจว่าเขาจะเริ่มต้นด้วยการกำจัดสิ่งที่อยู่ข้างหน้าก่อน โดยการสูดลมหายใจเฮือกใหญ่ มูยองก็พุ่งออกไป จากนั้นปราสาทก็ขยับมือคว้ามูยอง แต่เขาเร็วมากจนปราสาทไม่สามารถติดตามได้ ปัง ดาบแห่งความโกรธเกรี้ยวตัดผ่านไปที่ขาของมัน จากนั้นบาดแผลก็เผยออกมา และถูกแช่แข็ง ตุ้ม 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 มูยองกระหน่ำเตะไปที่ขาซึ่งถูกแช่แข็งของปราสาทอย่างต่อเนื่อง และขาที่รองรับน้ำหนักของตัวปราสาทก็แตกออกเป็นเสี่ยงๆ ตุ้ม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  ที่เหลือเขาก็แค่ทำมันซ้ำๆ เมื่อแขนและขาถูกทำลาย ปราสาทก็กลับไปสู่สภาพเดิม มันเพียงพอที่จะกำจัดส่วนที่เพิ่งงอกขึ้นมาใหม่ น่าเบื่อชะมัด มูยองตัดมันด้วยดาบแห่งความโกรธเกรี้ยว สมาชิก ของกิลด์กว่าหมื่นคนต่างเห็นภาพนั้น เมื่อไม่มีใครสามารถทำอะไรได้ มูยองก็แสดงตัวอย่างให้ทุกคนดู จากนั้นพวกเขาก็ทำเช่นเดียวกันกับบ้านหลังอื่นๆ มูยองหันมามองที่ไฮซิน เมื่อตระหนักได้ว่าตัวเองต้องทำอะไร ไฮซินก็นำตราประทับออกมา ฉันขอสั่งด้วยตราประทับผู้พิทักษ์ของกิลด์สุริยัน จงกำจัด monster รอบๆให้สิ้นซาก และเก็บแก่นแท้ของพวกมันมา วืด มันคืออะไร มีบางอย่างอยู่ใต้ดิน ทันใดนั้นฮะ ผู้คนก็เริ่มกรีดร้อง มือสีดำยื่นออกมาจากพื้นดินและจมผู้คนลงไปในนั้น ผู้ที่ถูกมันลากลงไปไม่มีใครได้โผล่ขึ้นมาอีกเลย มูยองดูเหมือนว่าจะรู้ว่ามันคืออะไร วิญญาณ ตึง วิญญาณจะโจมตีผู้ที่ยืนอยู่เฉยๆ วิญญาณจะไม่จู่โจมผู้ที่อยู่คนเดียว ประโยคที่เขาเคยเห็นมาก่อนหน้านี้ เขาเคยมีประสบการณ์กับการทดสอบแบบนี้มาก่อน ไม่สิ คนส่วนใหญ่ที่รวมตัวกันอยู่ที่นี่ คงจะเคยเจอมันมาก่อนเหมือนกัน ห้องสมุดลอยฟ้า ในระหว่างการทดสอบเขาเคยมีประสบการณ์ในสถานที่แห่งนั้น มูยองพยักหน้า ถ้ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับวิญญาณ นั่นถือว่ามันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างดี ฟัก ทักษะใช้ไม่ได้ผลกับมัน ถ้าวิญญาณเป็นประเภทหนึ่งของ monster ทักษะประเภทแสงควรใช้ได้ตามปกติไม่ใช่เหรอ ทุกคนต่างหงุดหงิด นี่ไม่ใช่วิญญาณปกติ ทักษะถูกจำกัดการใช้งาน พบผู้บุกรุก เริ่มกระบวนการกำจัดผู้บุกรุก ไม่มีทางเลือกอื่นๆ วิญญาณในที่นี้คือผู้อยู่อาศัยเดิมของปราสาท ดังนั้นจึงถูกต้องที่คิดว่าพวกมันเป็นวิญญาณที่สิงสถิตของปราสาทกษัตริย์โบราณ พวกมันเป็นนักรบที่ยอดเยี่ยมและมนุษย์ในตอนนี้เปรียบเสมือนผู้บุกรุกเท่านั้น มันเป็นหน้าที่ของนักรบจะขับไล่ผู้บุกรุก จิตวิญญาณที่ได้รับการฝึกฝนและขัดเกลาเป็นพันหรือนับหมื่นปี ย่อมไม่อาจถูกกำจัดออกไป โดยแค่การใช้ทักษะทั่วไป วิญญาณเหล่านั้นสามารถถูกกำจัดโดยวิญญาณเหมือนกันเท่านั้น เมอดุดัน รูปแบบวงกลมสีดำฉายขึ้นด้านหลังของมูยอง เส้นทางของอาชูราเปิดออกและมีวิญญาณหลายพันตนหลั่งไหลออกมา มันเป็นทักษะที่อาชูรามอบให้แก่เขา ถ้าปีศาจนภาสามารถจัดการได้กับวิญญาณชั่วร้าย อย่าลืมว่าอาชูราเองก็เป็นถึงราชาแห่งวิญญาณชั่วร้ายเช่นเดียวกัน ในฐานะที่ทั้งสองเป็นเทพประเภทเดียวกัน พวกเขาก็ควรจะสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้โดยตรง พวกมันเป็นวิญญาณร้ายที่ดี เมอดูดันถึงกับน้ำลายสอ เขากำลังวางแผนที่จะรวมเอาพวกมันไว้ในกองทัพของตัวเอง มูยองกำลังวางแผนที่จะทำสิ่งเดียวกัน แต่ไม่ว่ากี่ครั้งที่เขากำจัด monster กฎของวงตระกูล แก่นแท้ก็ไม่เคย drop ออกมาให้เห็น อย่างไรก็ตามเมื่อเขาสังหาร monster ตัวใหม่ที่ชื่อว่ากฎของวงตระกูลสีม่วง ไอเทมที่ต้องการก็ drop ลง ฉันต้องฆ่าพวกกฎวงตระกูลที่มีสีสินะ ถ้าจะพูดให้เข้าใจ มันเป็น monster ระดับสูงกว่าปกติ และเจ้าตัวที่ชื่อว่ากฎของวงตระกูลที่มีสีนั้นแข็งแกร่งและว่องไวกว่าตัวปกติหลายเท่า เหล่าหัวกะทิของกิลด์มากกว่า 50 คนเสียชีวิตขณะที่พยายามกำจัด กฎของวงตระกูลที่มีสี เนื่องจากมือดุดัน อันตรายจากเหล่าวิญญาณก็ลดน้อยลงระดับหนึ่ง แต่ปัญหาอื่นๆก็ยังคงตามมาไม่หยุดหย่อน ผู้หญิงกับปีก มันเป็นวิญญาณที่มีรูปร่างแตกต่างจากซัคคิวบัสเล็กน้อย ตึง แม่มดรัตติกาลสามารถล่อลวงได้ทั้งชายและหญิง ยิ่งคุณรวมตัวกันมากเท่าไหร่ ความเป็นไปได้ที่จะถูกสะกดจิตก็เพิ่มมากขึ้น น้ำลายยืดออกมา ผู้หญิงพากันเปลือยกาย ในขณะที่ผู้ชายก็ขยับสะโพกไปมา ราวกับว่าพวกเขากำลังฝันอยู่ นัยน์ตาพริ้มปิดลงและร่างกายของพวกเขาก็เริ่มสั่นเทิ้ม การแสดงออกของพวกเขาดูราวกับกำลังมีความสุขที่สุดในโลก คนที่มีความต้านทานเวทมนต์สูงสามารถต้านทานได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนจะหนีพ้นจากการทำให้ติดสถานะสับสนจากแม่มดรัตติกาล คนที่ติดสถานะต่างไม่สามารถยืนขึ้นได้ วิญญาณของพวกเขาถูกสูบในขณะที่ร่างกายเริ่มเหี่ยวแห้งก่อนจะหมดลมหายใจ และบรรดาผู้ที่เสียชีวิตด้วยวิธีนี้นะฮะ ทุกคนได้กลายเป็นแวมไพร์ อะไรนี่ นี่มันอะไรกัน พวกเขายังไม่ตาย ตึง แวมไพร์ดูดเลือดของคนที่มีชีวิตอยู่ บุคคลที่โดนดูดเลือดจะถูกควบคุมโดยแวมไพร์ เป็นดั่งงานเลี้ยงอันโอชะสำหรับภูตผีทุกตน และภูตผีเหล่านี้ต้องการสิ่งหนึ่งนั่นคือความแตกแยก ในท้ายที่สุดสิ่งที่เหล่าภูตผีพุ่งเป้าไปก็คือการรวมตัวกันของผู้คน เมื่ออยู่ตามลำพังพวกมันจะทำเป็นไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยว ดังนั้นจึงทำให้หลายคนตระหนักได้ว่าความสามัคคีจะก่อให้เกิดอันตราย ซึ่งนั่นส่งผลให้เกิดการกระจายตัว หากฉันอยู่ลำพังโอกาสที่จะรอดชีวิตมีอัตราที่สูงกว่า ถ้าเรารวมตัวกันความคืบหน้าจะช้าลง มันดีกว่าที่จะแยกกันออกไป แม้กระทั่งกิลสุริยันก็เริ่มแสดงสัญญาณของการแตกแยกแล้ว สถานการณ์ของสถานที่อื่นๆล้วนเห็นได้ชัด และเมื่อผู้คนเริ่มแยกออกจากกัน ข้อความก็ปรากฏขึ้น ตึง คุณต้องการที่จะกลายเป็นสาวกของศาสนาจักรปีศาจนภาหรือไม่ คุณสามารถปลอดภัยจากกฎของวงตระกูล วิญญาณ แม่มดรัตติกาล แวมไพร์ และอื่นๆ นอกจากนี้คุณสามารถได้รับพรจากศาสนาจักรปีศาจนภา ด้วยพรจากศาสนาจักรปีศาจนภา มันจะช่วยเพิ่มความสามารถทางกายภาพของคุณ พรจากศาสนาจักรปีศาจนภา จะทำให้คุณได้รับทักษะใหม่ เส้นทางสู่การเป็นสาวกที่ทุ่มเทให้กับศาสนาจักรปีศาจนภา เมื่อหนึ่งกลายเป็นสาวกของปีศาจนภา พวกเขาสามารถปลดปล่อยตัวเองออกจากวิญญาณที่น่าอิดโรยได้ ไม่เพียงแค่นั้น หนึ่งอาจได้รับพรของเทพเจ้าในการทดสอบ มันไม่มีอะไรจะเสีย มันเป็นกฎตายตัวใน Underworld เพื่อความอยู่รอด ความแข็งแกร่ง เป็นบรรทัดฐานที่ขาดไม่ได้ โลกที่คนอ่อนแอต้องจบชีวิตลงและมีเพียงผู้แข็งแกร่งเท่านั้นที่จะสามารถอยู่รอด ใครจะปฏิเสธถ้าพวกมันกล่าวว่าสามารถทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นได้ ไม่มีเหตุผลที่จะออกจากเส้นทางที่ง่าย และเลือกเส้นทางที่ยากลำบาก แทบจะในทันทีบรรดาผู้ที่แสวงหาผลประโยชน์ และคนที่อ่อนแอต่างเลือกเส้นทางนั้น มันเป็นเพียงเรื่องของการยอมก้มหัวขั้นตอนที่ง่ายดายและไม่ซับซ้อน ซึ่งไม่ต่างอะไรไปจากครีมนุ่มๆบนหน้าเค้ก หลังจากเลือกเส้นทางของสาวกที่จงรักภักดีแล้วถ้อยคำก็ปรากฏขึ้นมา ตึง ขอแสดงความยินดีคุณได้กลายเป็นสาวกที่ซื่อสัตย์ต่อศาสนาจักรปีศาจนภา จงสังหารทุกคนนอกเหนือจากสาวกคนอื่นๆ หลังจากกำจัดพวกเขาแล้วคะแนนจะได้รับและคุณจะได้รับรางวัลจากปีศาจนภา แต่ถ้าคุณล้มเหลวในการรวบรวมคะแนนอย่างน้อย 500 คะแนน ภายในเวลาที่กำหนด คุณจะต้องกลายเป็นวิญญาณ คะแนนของเป้าหมายขึ้นอยู่กับอิทธิพลมากกว่าความแข็งแกร่ง ความสำคัญลำดับที่ 1สำหรับ 10,000 คะแนนกำจัดไฮซิน ความสำคัญลำดับที่ 2 7,000 คะแนนกำจัดบาฮมุต ความสัมพันธ์ลำดับที่ 3 5,000 คะแนนกำจัดลอเลสจิน ความสำคัญลำดับที่ 4 3,000 คะแนนกำจัดโอซึกิยุกะ ความสัมพันธ์ลำดับที่ 10 500 คะแนนกำจัดมูยอง ก็จบไปแล้วนะกับ EP 141 EP 142 ความโกลาหลตอนสุดท้าย หลังจากเห็นชื่อของตัวเองอยู่ในลำดับที่ 10 แล้วนะฮะมูยองก็ขมวดคิ้ว การจัดอันดับดูเหมือนว่าจะแปรผันตามอิทธิพลมากกว่าความแข็งแกร่ง ไฮซินเป็นผู้หญิงที่มีอิทธิพลมากที่สุดในกิลด์สุริยัน และเนื่องจากกิลด์สุริยันเป็นกลุ่มที่แข็งแกร่งที่สุดในเกรซซิตี้ทำให้เธอได้รับการจัดอันดับเป็นอันดับแรก ถ้าแบบนี้ต้องเกิดความวุ่นวายแน่ ยิ่งผู้ติดตามศาสนาจักรปีศาจนภาเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งยากที่จะทำการทดสอบให้เสร็จสิ้นลงเท่านั้น ถึงตอนนี้นะฮะตัวเลขจะยังมีจำนวนน้อย แต่หากแต่ละกลุ่มถูกแยกออกจากกันเรื่อยๆนะฮะ สุดท้ายความหวาดกลัวจะทำให้หลายคนสูญเสียจิตใจ เขาต้องรีบเคลื่อนไหวถึงแม้ว่าจะทำให้เกิดความสนใจก็ตาม หัวหน้ากิลด์จรัสแสงบาฮมุต หัวหน้าตระกูลลอเลส ลอเลสจิน และผู้นำของกลุ่มนินจา โอสกิยุกะ กลุ่มตัวแทนของเกรซิตี้ได้แก่กิลด์สุริยัน กิลด์จรัสแสง และตระกูลลอเลส ไม่นับรวมกลุ่มนินจา ดูเหมือนว่าหลายฝ่ายถูกชักนำเข้ามาในเกรซิตี้ แต่เนื่องจากผลกระทบของการทดสอบตัวตนของพวกเขาจึงถูกเปิดเผย ไม่มีชื่อของอเล็กซานโด ชื่อของโอสกิยูกะซึ่งเป็นศัตรูที่ไม่เคยแสดงตัวถูกรวมอยู่ในรายชื่อเป้าหมายในการกำจัดอย่างไรก็ตามชื่อของอเล็กซานโดรควินทัสกลับไม่ได้ปรากฏให้เห็น เขาซ่อนตัวได้อย่างสมบูรณ์แบบ หรือไม่ก็คงตายไปแล้วสินะ อนาคตถูกเปลี่ยนมันเป็นสถานการณ์ที่เขาไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมูยองทำได้แต่ส่ายหัวอยู่ภายในใจอเล็กซานโด เขาไม่น่าจะตายง่ายๆในอดีตที่ผ่านมาไม่ใช่ว่าเขาอยู่รอดจนจบหรอกเหรอ แกคือมูยองเองสินะ เฮ้เฮ้มีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเขาพร้อมกับเหล่าวิญญาณเมื่อชายคนนั้นหัวเราะเสียงดังพวกวิญญาณที่รวมตัวกันอยู่ก็กลายเป็นดาบของเขา พลังของฉันเอ่อล้นออกมาพรจากปีศาจนภาเป็นสิ่งที่สุดยอดจริงๆเฮ้ตาของชายหนุ่มคนนั้นพลิกเหลือกขึ้นไปครึ่งหนึ่งเมื่อกลายเป็นสาวกผู้ซื่อสัตย์ดูเหมือนว่าจะทำให้เขาสูญเสียสติความนึกคิดไปหลายส่วน สาวกผู้ซื่อสัตย์สุดท้ายการกลายเป็นสาวกก็ไม่ต่างอะไรจากการเป็นคนขี้ขลาดถ้าพวกเขามีจิตใจที่เข้มแข็งย่อมไม่มีทางที่จะไม่สงสัยเกี่ยวกับการเป็นสาวกของปีศาจนภาซุม มูยองชักดาบแห่งความโกรธเกรี้ยวออกมาจากนั้นแสงสีแดงก็เริ่มลอยขึ้นไปในอากาศรอบๆมูยองมันคล้ายกับแสงที่เกิดขึ้นหลังจากการทดสอบของปีศาจนภาถูกสร้างขึ้นแต่เมื่อเทียบกับมันมันดูเอื่อยเชยกว่ามากเขตแดนแห่งความสมบูรณ์ทันทีที่ชายคนนั้นก้าวไปในอาณาเขตของมูยองดาบที่สร้างขึ้นจากเหล่าวิญญาณก็สั่นไหว อะไรกันนี่พวกวิญญาณกำลังกลัว ดวงตาที่เหลือกขึ้นครึ่งหนึ่งของชายคนนั้นเบิกกว้างวิญญาณฝูงพลังงานของผู้ที่ตายแล้วไม่มีทางที่ความรู้สึกเช่นนี้ จะมีความหวาดกลัวเกิดขึ้นกับพวกมันทว่าตอนนี้เหล่าวิญญาณกำลังเป็นเช่นนั้นทันทีที่พวกมันเข้าไปในอาณาเขตของมูยองพวกมันก็ทำราวกับว่านี่คือสถานที่ที่ไม่สมควรย่างกลายเข้ามา วุม การเคลื่อนไหวของมูยองไม่ต่างจากภาพเงาไม่มีแม้แต่เสียงใดๆราวกับว่าเขาไม่ได้อยู่ที่นั่นตั้งแต่เริ่มต้นเขาปรากฏตัวขึ้นและเฉือนคอของชายคนนั้นด้วยดาบ ชั่ว เลือดไหลทะลักออกจากคอของชายคนดังกล่าวแต่เขาไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้นมูยองตัดนิ้วมือทีละข้างและค่อยๆเฉือนทุกส่วนเพื่อให้ชายคนนั้นรู้สึกเจ็บปวดที่สุด ใบหูทั้งสองข้างถูกตัดทิ้งลูกตาถูกควักออกมาจากเบ้าและสุดท้ายก็ฉีกปากของมันจนเปิดกว้าง จนเห็นสิ่งที่อยู่ภายใน มันเป็นฉากที่โหดร้ายในระดับที่แม้แต่สมาชิกของกิลด์สุริยันที่คอยเฝ้าดูอยู่ยังคงต้องย่นคิ้วขึ้น อย่างไรก็ตามมันเป็นสิ่งที่เขาต้องทำ ใครก็ตามที่เป็นสาวกของปีศาจนภา มันผู้นั้นจะต้องตายอย่างเจ็บปวดที่สุด ไม่นานหลังจากนั้นนะฮะเหล่าภูตผีหลายพันตนที่นำโดยเมอร์ดูลันก็รุมโจมตีไปที่ชายคนนั้น ชายคนนั้นร้องเสียงแปลกๆแม้ว่าเขาจะถูกตัดคอในขณะที่เหล่าภูตผีจู่โจมเสร็จเรียบร้อยแล้วร่างของชายคนดังกล่าวก็ไม่มีอะไรเหลือนอกจากเศษกระดูกนี่คือคำเตือนของมูยองสำหรับทุกคนคุณต้องกล้าหาญพอเพื่อที่จะกลายเป็นสาวกของปีศาจนภาและมูยองไม่มีเจตนาที่จะเข้าร่วมกับกลุ่มนี้จำนวนตราประทับทั้งหมดที่ไฮซินเก็บรวบรวมมาได้คือ8ชิ้นในความเป็นจริงแล้วถือว่าเธอมีอำนาจไม่ต่างจากหัวหน้ากิลด์สุริยันเลยทีเดียวแต่ยังมีผู้ที่มองดูไฮซินด้วยความดูถูก ไฮซินยังเด็กเกินไป ดูแล้วกิลด์สุริยันคงถูกยึดครองโดยชายคนนี้หัวหน้าของอัศวินมังกรเพลิงเลนนอน ชายผู้ที่มีเครายาวจ้องมองมูยองด้วยสายตาที่กระหายเลือด แต่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดดูเหมือนว่าจะสามารถอยู่ในท็อป 10 ของเหล่ามนุษยชาติได้ หุบปาก ผู้บัญชาการทหารอย่างนั้นเหรอ มันก็เป็นแค่คนที่โชคดีเท่านั้นแหละ แกรู้ไหมว่าทำไม10อันดับแรกของมนุษย์ถึงได้เป็น10อันดับแรก แกคงจะไม่พูดเรื่องไร้สาระแบบนี้อีก ใบหน้าของเลนนอนบิดเบี้ยวเหมือนใบหน้าของวิญญาณชั่วร้ายแต่เดิมเลนนอนควรมีอำนาจสูงสุดในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินแบบนี้ตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงสงครามและอัศวินมังกรเพลิงคือกลุ่มที่แข็งแกร่งที่สุดของกิลด์สุริยันโดยความแข็งแกร่งของเหล่าหัวกะทิ500คนเพียงพอที่จะล้มมังกรได้เลยทีเดียว ดูแล้วการทดสอบสิ้นสุดลงมันจะเป็นปัญหาแน่หากอเล็กซานโดกลับมาฉันไม่มีเหตุผลที่จะโจมตีมูยองและถ้าไฮซินต้องการมันอำนาจของกิลด์อาจจะถูกแบ่งแยกออกไป ความวุ่นวายของการแตกแยกพวกมันไม่ใช่คำพูดที่ดีเนื่องจากผลที่ได้จะเป็นความหายนะของกิลด์สุริยันเลนนอนรู้ดีกว่าคนอื่นๆว่าไฮซินเป็นเพียงแค่เด็กหัวอ่อนเท่านั้นอย่างไรก็ตามเนื่องจากโล่ป้องกันอันแข็งแกร่งของเธอที่มีชื่อว่ามูยองทำให้นิสัยของเธอเปลี่ยนไป แล้วคุณจะทำอะไร ถ้ามันตายไปซะไฮซินก็จะกลับไปเป็นเหมือนเดิม เลนนอนขบฟันของเขาแน่นถูกต้องผู้บงการหลักที่อยู่เบื้องหลังของทุกอย่างก็คือมูยองถ้าเพียงแค่มูยองหายไปเลนนอนจะได้กลายเป็นผู้บัญชาการกองกำลังและทำลายการทดสอบลงนอกจากนี้เขายังจะได้รับการเสนอชื่อชิงตำแหน่งผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในการเป็นหัวหน้ากิลด์คนต่อไป แอปเปิลเน่าผลเดียวเสียทั้งตะกร้า ถ้างั้น เมื่อรองหัวหน้ากลุ่มกำลังจะดึงดาบออกมาเลนนอนก็เข้าห้ามไว้ ยังไม่ใช่ตอนนี้ ฉันยังมีไพ่ในมือเหลืออยู่ ราวกับรู้ว่าเลนนอนหมายถึงอะไรเขาหยุดการกระทำของตัวเองเอาไว้ หัวหน้า คุณไม่ควรไว้ใจผู้หญิงคนนี้ ไม่แน่ว่าสักวันหนึ่งเธออาจจะแทงข้างหลังเรา ยังไงเธอก็เป็นแค่ผู้หญิงสุดท้ายแล้วก็ไม่แคล้วต้องอ่อนข้อให้กับผู้ชายอยู่ดีนอกจากนี้ตราบเท่าที่ฉันมีมรดกสืบทอดเธอไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องติดตามฉันเท่านั้น เลนนอนดึงแผ่นยันออกมาจากเสื้อชิงและเมื่อเขาฉีกมันนะฮะ ภาพร่างของอีกาดำก็ลอยขึ้นไปสู่บนท้องฟ้า เขากำลังเรียกเธอ นินจาที่มีนามว่าโอสกิยูกะ เนื่องจากเขาได้ส่งคำสั่งไปแล้วนะ จึงไม่จำเป็นต้องพูดอะไรให้มากความ ตอนนี้พวกนินจาจะจัดการมูยองเอง ยูกะ เธอหนีไปจากฉันไม่ได้หรอก เลนนอนหัวเราะ เขารู้สึกว่าควรจะจบมันให้เร็วที่สุด เลนนอนพยักหน้าขณะที่พยายามคิดถึงวิธีชักจูงไฮซินหลังจากฆ่ามูยองแล้ว วิญญาณวิวัฒนาการทีละน้อย ตัวอย่างเช่นบ้านที่กลายเป็นกฎของวงตระกูลเริ่มมีขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ และแม่มดรัตติกาลก็ลอบสังหารและทำร้ายผู้คนมากขึ้น บางทีอาจเป็นไปได้ว่าอิทธิพลของพวกมันมากขึ้น จากการมีผู้ติดตามของปีศาจนภาเพิ่มขึ้น เลนนอนเป็นคนอันตราย คุณต้องระมัดระวังเขาไว้ อับดุลลัน รองหัวหน้ากิลด์จู่ๆก็เข้ามาใกล้มูยองและพูดขึ้น ภายในกิลด์ตัวของอับดุลลันนั้นถูกริบรอนอำนาจ และเขาก็กลายเป็นคนที่ไร้ประโยชน์ อย่างไรก็ตามจิตวิญญาณของเขายังไม่หายไป จิตใจของเขาดูสงบเหมือนจะรู้อะไรบางอย่าง มูยองสามารถเดาได้ว่าจิตวิญญาณและความสงบนั่นมาจากไหน บรรดาผู้ที่ไม่มีอำนาจหรือความลับจากไม่รู้สึกถึงความพิเศษเช่นนี้ นี่เป็นคำแนะนำอย่างนั้นเหรอ เลนนอนมีความโลภมากเกินไป เขาไม่สามารถสำเร็จการทดสอบนี้ได้หรอก คุณพูดเหมือนกับรู้จักบททดสอบของปีศาจนภา ผมไม่รู้เกี่ยวกับบททดสอบของปีศาจนภา แต่ผมรู้เกี่ยวกับปีศาจนภา อับดุลลันหัวเราะอย่างเจียมเนื้อเจียมตัว โดยความจริงที่ว่าเขาเพิ่งจัดการกับกฎของวงตระกูลที่มีสี และได้รับแก่นแท้ของพวกมัน ความสบายใจของอับดุลลันก็ไม่สามารถอธิบายได้โดยง่าย เมื่อมูยองไม่พูดอะไรอีก อับดุลลันจึงพูดต่อ ปีศาจนภาเป็นที่นับถือในฐานะเทพเจ้า แต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่เทพ มันเป็นเพียงแค่การรวมกลุ่มจากความชั่วร้ายของปีศาจ ถ้ามันเป็นพระเจ้า ก็คงจะเป็นแค่พระเจ้าเทียม พระเจ้าเทียมอย่างนั้นเหรอ มูลได้สร้างศาสนาจักรปีศาจนภาขึ้นมา นั่นเป็นเพราะเขาเคารพนับถือปีศาจนภามาก ไหนจะความจริงที่ว่าเทพเจ้านั้นเป็นฝ่ายตรงข้ามกับอาชูล่า ดังนั้นมูยองจึงเชื่อว่าปีศาจนภาเป็นหนึ่งในองค์เทพเหล่านั้น อย่างไรก็ตามอับดุลเลาะห์กล่าวว่ามันไม่ใช่ นี่หมายความว่ายังไงกัน สุดท้ายมันก็เป็นเพียงแค่ความเชื่อที่แตกต่างกัน ถ้าคนหนึ่งกลายเป็นพระเจ้าผ่านความเชื่อและศรัทธา หากเมื่อไหร่ที่ผู้ไร้ศรัทธา ตัวของพระเจ้าเองก็คงต้องหายไปด้วยไม่ใช่หรอ มันเป็นมุมมองใหม่ นั่นหมายความว่าถ้าคุณกำจัดทุกคนที่ศรัทธาตัวปีศาจนภาแล้ว ตัวของปีศาจนภาเองก็จะหายไปด้วย นั่นคือเหตุผลที่พวกเขาก่อให้เกิดความกลัว และรวบรวมผู้ที่นับถือศรัทธา พระเจ้าเทียมได้เพิ่มจำนวนคนที่เชื่อว่าเขาเป็นพระเจ้าจริง ถึงคำพูดของอับดุลเลาะห์จะถูกต้อง แต่ศูนย์กลางของเรื่องทั้งหมดนี้คือมูล ถ้ามูลเป็นผู้สร้างภาพลวงตาของพระเจ้า เขาจะเป็นกุญแจสำคัญในทุกสิ่งทุกอย่าง พบการเคลื่อนไหวที่น่าสงสัย มันเป็นทักษะที่เรียกว่าการส่งผ่านเสียง เทคนิคการถ่ายทอดเสียงผ่านอากาศจากระยะไกล มันเป็นเสียงของอัทาราเซีย นินจา 50 คนกำลังเคลื่อนไหว ดูเหมือนว่าพวกมันกำลังตามหาคุณอยู่ master คุณจะให้ทำยังไง พวกนินจา มันคือเลนนอนอย่างแน่นอน มูยองรู้ว่าเขามีความสัมพันธ์กับยูกะ เขารู้ว่าเลนนอนจะเปลี่ยนข้างไปสักวันหนึ่ง แต่เวลานั้นเร็วกว่าที่เขาคิด ดูเหมือนว่ามันไม่อยากเห็นมูยองเป็นผู้บัญชาการของทหารสูงสุด ฆ่าพวกมันทุกคนซะ อย่างไรก็ตามหากเป็นนินจา โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามียูกะอยู่ด้วย อาทาราเซีย คนเดียวอาจไม่พอ เขาส่ายหัวอยู่ภายในใจก่อนจะเพิ่มอีกสิ่งหนึ่งหลังจากที่สั่งให้ฆ่า ฉันจะไปกับนายด้วย ระหว่างการต่อสู้ มูยองสร้างร่างโคลนด้วยทักษะหางวิญญาณและสั่งให้มันประจำอยู่ในกิลด์หลังจากนั้นเขาก็ออกไปล่าพวกนินจากับอาทาราเซีย นินจาและมือสังหาร ใครจะเป็นผู้ที่แข็งแกร่งกว่ากัน หวังชุงหลินได้ค้นคว้าเกี่ยวกับพวกนินจาเป็นพิเศษ บางทีอาจจะเป็นเพราะเขารู้สึกว่าพวกมันกำลังแชร์ผลกำไรร่วมกับเขาอยู่ เป็นผลให้หวังชุงหลินหาวิธีต่างๆในการกำจัดนินจา เขาศึกษาทุกทักษะเฉพาะของพวกมันก่อนที่จะฉีดเทคนิคเหล่านั้นลงในเหล่ามือสังหารเพื่อขัดเกลาฝีมือ และมูยองก็ได้รับมรดกเหล่านั้นพร้อมทั้งกลายเป็นมือสังหารที่ดีที่สุด แม้ว่าเขาจะกลับมายังอดีต แต่ทักษะเหล่านั้นยังไม่ได้หายไป ภายใต้ดวงจันทร์สีแดงสด เมื่อร่างกายถูกตัด โลหิตก็ถลายลัก ฉับ นินจาไม่สามารถแม้จะจบคำพูดของตัวเองและปากของมันก็ถูกเจาะ การจู่โจมโดยไม่ทันตั้งตัว เพียงชั่วขณะหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของนินจา 50 คนก็เสียชีวิตไป แม้แต่นินจาก็ไม่สามารถตอบสนองการโจมตีอย่างฉับพลันได้อย่างรวดเร็ว มันคือการต่อสู้ระหว่างนินจาและมือสังหาร ในระยะสั้น ความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือใครเป็นผู้เริ่มโจมตีก่อน พวกมันไม่เคยคิดมาก่อนว่ามูยองจะโจมตีในตอนนี้ ความแตกต่างเล็กๆที่ทำให้ผลลัพธ์ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ อาทาราเซียและมูยองเข้าสู่โหมดนักฆ่าที่สมบูรณ์แบบที่สุด พวกเขาหลอมรวมเข้ากับความมืดและเข้าปลิดชีพพวกนินจา ฉันไม่เห็นยูกะ โอซึกิยูกะ และนินจาที่แข็งแกร่งไม่สามารถมองเห็นได้ หรือว่าพวกมันคิดว่านี่เพียงพอสำหรับการลอบสังหารมูยอง ถ้าเป็นเช่นนั้นก็น่าผิดหวัง ยูกะควรมีสายตาที่ฉลาดในการกำหนดระดับตัวตนที่แท้จริงของมูยอง ไม่เหมือนกับเลนนอน ถ้าเธอได้เห็นตัวตนที่แท้จริง เธอคงจะมาทำงานนี้ด้วยตัวเอง หรือไม่ก็ส่งนินจาที่ยอดเยี่ยมที่สุดมา นี่ถือเป็นความจริงที่ว่าเธอไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องของมูยอง ดูเหมือนว่าพวกมันถูกส่งมาตามคำสั่งของเลนนอนเท่านั้น อย่าทำร้ายร่างของพวกมัน ฉันจะเก็บไว้สร้าง undead รับทราบตระกูลลอเลสมอบผลประโยชน์หลายอย่างให้แก่มูยองในรูปแบบต่างๆ ความช่วยเหลือมากมายที่ได้รับจาก3กระดูกและอัทาราเซีย นอกจากนี้นะฮะ เมื่อเหล่านินจาถูกสังหารให้อยู่ในสภาพดีที่สุด มูยองยิ้มอย่างชั่วร้าย เขาตั้งใจที่จะส่ง undead นินจากลับคืนไปให้เลนนอน จงรับในสิ่งที่แกได้ก่อไว้ แล้วก็จบตอนไปแล้วนะฮะจบ EP 142 แล้วนะครับ ส่วน EP 143 เนี่ยผมขอเป็นพรุ่งนี้แล้วกันนะฮะ พอดีผมง่วงมากตอนนี้